สวัสดีจ้า ช่องแม่เทียนกินแซบนัวมาอีกแล้วจ้า พี่น้อง มื้อนี้แม่เทียนเลิกงานค่ำจ้า แม่เทียนเลยได้ข้าวมันไก่ แม่เทียนก็เทิงอยากกินตำบักถั่วนำ แม่เทียนก็เลยตำถั่วนำจ้า มีข้าวมันไก่ผักกันนิดหน่อยจ้า มื้อนี้จ้า มีน้ำเต้าหู้ด้วยจ้า แม่เทียนก็กราบขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเด้อค่ะ มื้อนี้แม่เทียนยังบ่ตอบคอมเมนต์เพื่อนอยู่ เฮ็ดงานเบิดมื้อพี่น้อง ยุ่งเบิดมื้อเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มหิวแล้วเนาะจ้าเนาะ แม่เทียนก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจแม่เทียนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งปิ๊งๆให้แม่เทียนเด้อจ้า มาจ้าพี่น้อง ข้าวมันไก่จ้า ข้าวมันไก่กินกับ มีน้ำจิ้มนำพี่น้อง เดี๋ยวน้ำจิ้มแม่เทียนสิเทแหละ แม่เทียนก็กินแปลกๆเนาะ แม่เทียนกินตำถั่วนำแม่ กับข้าวมันรังสรรค์ได้เนาะ เดี๋ยว ตอนนี้คือหิวข้าว หิวข้าวหลายค่ะ กินข้าวมันไก่ก่อน ซดน้ำโกโก้พี่น้อง ลืมติดไมค์อีกแล้ว เดี๋ยวติดไมค์ก่อน <laughs> เป็นสั่น มาจ้ะ ผักก็มีถั่ว มะระขี้นกด้วยค่ะ ตำถั่วก็แซ่บๆพี่น้อง เทียนจาก กันมาค่ำเป็นจั่งซี้ล่ะ หาอะไรง่ายๆทำ กินควบคู่ไปกับมันไก่ ข้าวมันไก่นี่แหละเนาะ ได้อยู่ ค่ะ รสตัวจ้ะ ตำถั่วฮะ จะอีปูดองกำบักใหญ่เนาะ หิวข้าวแฮง จ้ะ เพื่อเอาจ้ะ ตำถั่ว จิ้ม ข้าวมันไก่ ซดน้ำซุป แซ่บ ตำถั่ว แซ่บคือเก่าพี่น้อง เห็นว่าช่วงฝนตกนะ ว่าหันได้หันกะตกเลยพี่น้อง บักข้อง ครับ เด้อพี่น้อง กับข้าวง่ายๆ แซ่บคือเก่าจ้ะ นี่ก็แซ่บคือเก่า ตำถั่ว ตำถั่วใส่อีปูดอง ข้าวมันไก่ โอ้ย แซ่บพี่น้อง มา หิวข้าว มะระขี้นก น้ำเยื่อปูดอง ยามมื้อแลงแม่เทียนมาทานแม่เทียนก็เฮ็ดสวนครัวนำค่ะ ไม่มีเวลาเลย ฝนมาตก ช่วงนี้งานก็หลาย งานด่วน เออ แซ่บพี่น้อง เพื่อนๆ ทุกคนทุกคนมากินนำกันเด้อค่ะ ข้าวมันไก่ ตอนแรกว่าจะบ่เฮ็ดคลิปพี่น้อง คิดฮอดเพื่อนๆ ค่ะ ต้องเจอทุกวันเนาะค่ะเนาะ แม่เทียนก็มีเวลาหนึ่งคลิปก็ยังดีเนาะค่ะพี่น้อง เทียนว่า ไก่เลยแล้วค่ะ กินข้าวมันไก่พี่น้อง บ่มันแน่นอยู่ติเนาะพี่น้อง นี่ได้ตำถั่วเสริมนำ บางทีอยาก แซ่บเหมือนเดิม ไก่แม่เทียนสั่งพิเศษ ต้มหิวแฮงคักเลยพี่น้อง <laughs> เหมือนละ อร่อย เสร็จแล้วแม่เทียนก็จะไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ วันนี้ไม่ได้ตอบเลยค่ะ ว่างทำงาน จับมือกันไปเด้อพี่น้อง ให้กำลังใจกันไปจ้ะ แม่เทียนก็ไปเรื่อยๆ ใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ น้ำใจซึ่งกันและกัน อ๋อ ซ้อนสิหมดแล้ว เจ้านี่ก็แซ่บอยู่ แม่เทียนซื้อมา ข้าวมันไก่ สุดยอดพี่น้อง 10 นาทีแล้วพี่น้อง น้ำเต้าหู้จ้ะ เมนูเพื่อสุขภาพ แม่เทียนกราบขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนเด้อจ้ะ จากใจจริงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายจ้า อุ๊ย ตายแล้ว <laughs>